สั่งมีทางงูนี่ได้คำมันถือนี่เนาะในราคา
บ่ต้องปิดเนาะ
มานะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการ เอ๊ะอย่างเกาะ
เดี๋ยวเมนูนี้ผมจะพากินชื่อไม่วะ
<laughs>
โอ้ยนะเว้ยชื่อนามิป่า
ซาซิมิ
ซาชิมิโอ้ยชื่อนามินะมันเป็นคืน
อ๋อซาซิมิ
ชื่อนามิ
ซาซิมิ
อันแรกเขากินดิบนะ
อ๋อแบบกินดิบเขาเรียกกัน
โอ้เออนั่นเนาะ
ซอยจุวะ
โอ้ซอยจุมันเป็นเนื้อ มันน่าจะเป็น
ซาซิมิ
ซาซิมิโบจักก็เป็น
คือว่าชาวญี่ปุ่นนะ
คล้ายๆกับสึนามิอะไรนี่
สึนามิมันเป็นคืนเว้ย
อันถังนะฟิต200นั่นนะเขาหลอกอะไร
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพรานหมีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะผมอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็กำลังจะทำการ ดำปลานะครับผมนี่ก็ทำการ ขัดหน้ากากนะเพื่อที่จะให้มันใสนะผม นี่
ใส่วิ่งเลย
ใช่ครับเพื่อที่จะ มองลงไปในน้ำแล้วจะได้เห็นตัวปลานะครับผมเป็นวิถีชีวิตของ ชาวบ้านนะ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กินนะครับผมโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ตกลงควาย
โอ้มันเลิกบ่นี่
เออหนองควาย
โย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  มันเลิกนะครับมันเลิก
มันเป็นหนอง
มันเป็นหนองทั้งหมดนะครับ จริงๆคือมันลึกมากๆนะฮะอันนี้คือเขายัง ไม่ได้ลง โอ้นี่ขนาดผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมเท่าเข่านะ ก็ต้องมองดู พื้นที่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวกลัวตกหลุม ตอนนี้ก็ นั่งติดเกาะอยู่คนเดียวนะผมก็ รอพี่ๆนะผมที่ ไปดำปลานะผมก็จะเดินไปตามหลังนะครับผม เพื่อที่จะถือถุงแยงนะผมบ้านผมเรียกว่าถุงแยงนะ คือถุงตาข่ายที่จะใส่ปลานะผมก็มีหน้าที่เป็น คนถือถุงแยงนะครับผมบ้านผมเรียกว่าถุงแยงนะไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ชุดผมมาก็ มีรองเท้าบูทนะผมก็ยาวประมาณหัวเข่า นะครับเพื่อที่จะ ป้องกัน อย่างอื่นด้วยนะครับผมนี่รองเท้าบูท มาในชุดสีน้ำเงินนะผมหมวกก็สีน้ำเงินนะ กินข้าวแล้วก็รีบมาเลยนะผมกลัวไม่ทันพี่ๆนะครับที่จะ มาดำปลาในวันนี้นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เย็นสบายนะผมแต่ว่ามีเสียงฟ้าร้องอยู่อีกฝั่ง ภาคภูเขานะครับผมอีกอันฝั่งหนึ่งของภูเขาฝนก็น่าจะมาอยู่นะครับผมก็น่าจะราวๆประมาณ 3-4 ทุ่มนะผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มนะปลานะผมนี่ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ นี่ครับผมนี่ หรือว่าผมต้องปิดไฟ นะฮะ นี่ปลานี้นะครับนี่ มันก็ไม่ไปนะ ก็ เป็นการมา รอพี่ๆนะครับผมแต่ว่าผมก็เปลี่ยนชุดแล้วนะ ก็ใส่ขาสั้นลงมาเลยนะครับผมนี่ ก็แอบกลัวๆอยู่นะครับเพราะว่าน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะลึกบางทีถ้าเราไปจุดที่มันลึกก็ จ๋อมลงไปเลยนะครับผม บางทีก็อาจจะเปียกได้เพราะว่าเป็นรองเท้าบูทด้วยก็เลยเปลี่ยนนะ พี่ๆก็อยู่นู่นนะผมเห็นแต่แสงไฟนะผมแสงไฟที่อยู่ใน น้ำสะท้อนขึ้นมานะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เดินกัน ส่วนมากเขาจะลง ไปในน้ำเลยนะครับผมบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ วังเวงอยู่นะครับผม เนี่ย มีตอมงตอไม้นะผม มันเป็นลานกว้างนะผมลานตรงบริเวณนี้ผมกับคุณแอร์แวคคูลานี่เคยมาขับรถจักรยานยนต์เล่นอยู่นะ นี่ครับผม แต่หญ้าก็ค่อนข้างที่เยอะแล้วก็อาจจะบาดทงบาดเท้าได้นะผม นี่นะผม ตัวใหญ่มากนะเท่าฝ่ามือเลยนะครับผม พอผมจับกล้องออกมาปุ๊บหนีปั๊บเลยนะ โอ้โห เสียดายมากเลยครับผม ถ้าผมเอา ตาข่ายมา สักกบปุ๊บนี่ก็จะงมได้เลยนะ ตอนนี้คือ ดังไฟนะผมก่อกองไฟเพื่อที่จะ รอพี่ๆเขาขึ้นมานะถ้าเราไม่ก่อกองไฟ เวลาเขาขึ้นมามันก็จะหนาวอากาศเพราะว่าตัวนี้ก็คือประมาณ30 องศานะครับผม30 องศาที่ หนาวนะในน้ำหนาวนะครับผมหนาวแล้วก็เย็นด้วยนะ ผมก็เลยจะ ก่อกองไฟรอนะครับผม เขาขึ้นมาจะได้มีเปลวไฟอุ่นๆไว้เพื่อที่จะ บรรเทาร่างกายในการหนาวนะครับผมก็พูดสลับไปสลับมา จริงๆคือผมกำลังจะลงไปนะครับ แล้วทีนี้ลงไปปุ๊บน้ำมันลึกลงไปเรื่อยๆนะครับผม มันจะมีในช่วงที่ มันเป็นโนนนะครับผมมันเป็นโนนบ้านผมเรียกว่าเป็นโนน มันเป็นเนินอะภาษากลางน่าจะเรียกว่าเป็นเนินนะครับผมมันก็จะเป็นเนินขึ้นแล้วก็จะเป็นตลิ่งลงแบบนี้นะครับผมเป็นร่องเหมือนภูเขานะถ้าเรา เดินไปในจุดที่ น้ำลึกนะครับผมเป็นร่องเราก็จะตกลงไปเลยนะครับผมแล้วก็จะเปียกหมดผมก็เลยตัดสินใจมาก่อกองไฟรอนะครับผมเพื่อที่จะ เตรียมทำกับข้าวนะผมปิ้งปลานะครับผมก็รอดูพี่ๆก่อนว่าจะได้ปลามาปิ้งไหม หรือถ้าเขาเรียกไปเอาปลาผมก็จะไปเอาปลานะผมก็จะเดินตามริมน้ำเพื่อที่จะไปเอาปลาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะแบ่งหน้าที่กันนะครับผม ถ้าบางคนไม่ได้ลงน้ำนะก็จะมาก่อกองไฟรอนะครับ ไฟก็กำลังจะ ลุกนะผม กำลังจะลุกนะครับแต่ว่ายังไม่ลุกนะ ผมก็นั่งอยู่ผมก็ไม่ได้ลุกเหมือนกัน เอฟเฟกต์ควันกำลังขึ้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ มาเล่า คร่าวๆนะครับกับเกี่ยวกับสถานที่ตรงนี้นะครับ ในสมัยก่อนนะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ ป่านะผมเป็นป่าทั้งหมดเลยตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ จะมี ชาวบ้านนะผมชาวบ้านที่มาจับจองกัน ที่เขาเรียกว่าที่ใครที่มันนะครับชาวบ้านก็จะมาจับจองก็คือต้องล้อมรั้วตรงบริเวณ ที่ของตัวเองนะครับผมแต่ในสถานที่ ที่เขาจับจองก็จะมีเจ้าที่นะครับผม วันนี้วันพระนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะขนลุกนิดนึง นะ ตอนที่คุณลันนี่มานะครับผม คุณลันนี่ก็ฝันแปลกๆเยอะนะครับตรงบริเวณนี้ เอ้ยไม่ใช่ตรงบริเวณ เป็นข้างล่างครับผมเป็นโนนข้างล่าง ฝันมีคนมานู่นนี่นั่นมาขอนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็มาถามกันนะผมว่าใครฝันอะไรบ้างส่วนคุณลันนี่ก็ฝันอีกเรื่องนึง เพื่อนก็ฝันเรื่องเดียวกันนะผมตื่นเช้ามาก็มาถามกันเป็นเรื่องเดียวกันก็คือ มีเด็กนะผมมีเด็กมาเดินวนเวียนตรงบริเวณเต็นท์นะผมตรงบริเวณเต็นท์ที่พวกเรานอนกัน แล้วก็มีเสียงเหมือนจัดงานนะผมโอ้พูดไปพูดไปแล้วก็ขนลุกนะผมนี่ตอนนี้คือ ขนลุกอยู่นะ ไม่ใช่หนาวนะผมตอนนี้ก็คือร้อนเพราะอยู่ใกล้กองไฟด้วย พากันกลัวอยู่นะผมแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะแล้วก็เรื่องที่สองก็คือ จะเป็น เหมือนเดิมนะผม เพื่อนมาแล้วก็มานอนเอาเลขกันนะผมก็ขอเลขนะมานอนขอเลข แล้วก็ถูกเลขกันนะผมถูกเลขกันทั้งยกแก๊งประมาณ 3-4 งวดนะผม คุณลนี่ก็ ใส่กระโปรงนะผมใส่กระโปรงผ้าสิ้นพูดง่ายก็คือผ้าสิ้นนะผมคุณลนี่ก็ใส่ผ้าสิ้นแล้วก็มาฟ้อนนะผมมาฟ้อนตรงบริเวณ ตอไม้นะผม ก็จะเป็นตอไม้ขนาดใหญ่แล้วก็คุณลนี่ก็เอาเครื่องเซ่นไหว้เหล้าขาวนู่นนี่นั่นมา วางแล้วก็มาเต้นรอบวงแล้วฟ้อนรอบ กองไม้นะครับผมก็เป็น ความเชื่อนะผม หลังจากที่ ขอหวยแล้วถูกหวยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะผมจริงๆคือมันมีหลายเรื่องมากๆนะผม ทั้งสิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็โอ้เยอะนะผมผู้เฒ่าผู้แก่แกก็จะ พูดต่อๆกันมาแล้วบางทีก็จะเห็นเหมือนกันนะผมในช่วงเวลาฝนตกก็จะเห็นคลื่นน้ำนะผมคลื่นน้ำอยู่ตรงบริเวณ ลำห้วยนะครับผมแล้วก็ เกิดจากพื้นที่ทั่วไปนะครับเหมือนมีอะไรเล่นน้ำแล้วก็แหวกว่ายเหมือนปลาขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็ชาวบ้านก็มีความเชื่อต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับตรงบริเวณนี้นะ มีโอ้ผมก็ไม่อยากพูดนะครับผม ก็เอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่ใกล้บริเวณแหล่งน้ำด้วยนะครับผม มันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่เอาไว้มีเพื่อนหรือ จะไปสอบถามชาวบ้านก็จะให้ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะผมใครที่ พบเจอสิ่งแปลกๆตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็คนเลี้ยงควายนี่จะเจอบ่อยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมเคยสอบถามคนที่หาปลานะครับเขาก็บอกว่าไม่ได้เจออะไรนะ ก็ ลงไปในน้ำก็จะเจอแค่ปลาเขาก็จะยิงแค่ปลาก็ขึ้นมาทำกับข้าวนะครับผมแต่ถามหาสิ่งลี้ลับก็คือเขาจะไม่เจอหรือว่าเขาเจอ เขาอาจจะไม่พูดนะครับผม อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ทางบ้านของผมคือเชื่อก่อนจะลงน้ำก็ต้อง ไหว้ก่อนนะครับผม ถ้าไม่ไหว้นี่ก็ตกน้ำนะครับ พรานหมีนี่ก็รอเล่นไปเรื่อยนะผมพูดเล่นไปเรื่อยนะ อ่ะเดี๋ยว ไปหาฟืนมาเพิ่มดีกว่าครับผม พี่ๆก็เริ่มจะขึ้นมาจากน้ำกันแล้วนะครับผมก็ กำลังลอย ดำน้ำมาเรื่อยๆเพื่อที่จะมาพักปลาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมปลาผมก็ยังไม่ได้ไปเอาเลย เขาไม่ได้เรียกแล้วผมถ้าเขาเรียกผมก็จะไปอยู่ ตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ได้ปลาตัวน้อยๆนะครับผมโอ้ ได้การอยู่นะครับผมได้การอยู่ ฝีมือแล้วผมฝีมือลงไปประมาณ3 ชั่วโมงนะครับได้เท่านี้นะครับ
15 นาที
อ๋อ15 นาที15 นาที โอ้ โห ปลาตาบอดนะมานี่ <laughs> สงสัยจะเป็นปลาตาบอด
โอ้ความดีกูบ่ได้ยิงแล้วโอ้กูบ่ได้ยิง
เห็ดก้อนถัง โอ้ อันนี้จะเป็นเห็ด คอนทั่งหรือว่าเห็ดตะปูนะผมนี่ นี่ อันนี้จะเป็นเห็ดตะปูนะครับ ที่เอาไปผัดกินอร่อยมากๆเลยนะ นี่ นี่ เขาเรียกว่าเห็ดตะปู เอาไปนึ่งไปผัดไปแกงไปทอดได้หมดนะผม กินได้เหมือนกัน นี่ เอาไปกินใส่แกงหน่อไม้นะผม ทั้งแกงหน่อไม้ทั้งไป โอ้ ได้หลายอย่างครับผม
ลาดยาวปี มันสิขึ้นลาดยาว แบบบ่มีอันที่มันเหลือแต่ขี้ดินนะ อันนี้นะมันต้องให้
ขึ้นแล้วหูมีญาติมาดู
หญ้าเปื่อยเหลือแต่ขี้ดินพู้น
หมูมีแนวกินกระเดจี้เห็ดนี่
เลี้ยวนี่
โอ้ยจะเห็นจัง
<laughs> เห็ดอะนะ เห็ดก้อนถัง เห็ดตะปู
อันนี้นะ
เออ กินแซ่บคืออย่างนี้ผัด
แม่นสิบ่ พี่น้องสิหลายเท่นี่
ปลาบลูนะครับ ปลาบู
พี่น้องหลายหลายโย
บ่พานนี่
ฮะ
กินเฮ็ดนี่พี่น้องหลายเลย
พี่น้องหลายแนวใด
เขาสิมากางเต็นท์สู่
โอ้โห เขาจะมากลางเตะเขามันบริเบอร์ อันนี้มันไม่ใช่เห็ดพี่เบอร์
โอ้ เบิ่งสีมันน่ะ
อันนี้เขาเคยกินมาแล้ว คือบุญนั้นเอาไปผัดกะเพรา
ไปโรงพยาบาลบ่ทัน30นาทีตายกินเฮ็ดนี่
เออ เอา เขากินเรียบร้อยแล้ว
เห็นสิบ่
เขากินแล้ว เขาบ้านนั้น แถวเตาง่อยเขาเอิ้นเห็ดตะปู เขาเคยกินอยู่ ไปเบิ่งคลิปเขาได้
ยังไม่ได้หมดนี่นี่
อีหยังเลยปอเสิงมันในเซอร์ก็มี
เออเลยตรงๆก็มีคือกัน
ปลาบลูครับ ปลาบู กับปลากา อันนี้จะเป็นปลากาในช่วงกลางวันเขาจะ ขีดเบ็ดเอานะครับผม
โอ้ บริโภคแล้วคิดแล้ว
<laughs> มันว่าวไทยตกลาวนะครับผม อันนี้จะเป็นปลา ปลาโหลดแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้จะเป็นปลาโหลดแล้วนะ
รถเลี้ยวอีก
เอาภาษากลาง
ถ้า
ภาษากลางผมไม่รู้เลยเนาะ
เว้าภาษากลางบ่ถือมันก็เว้าซิดเบ็ดบ่นั่นนี่ ซิด
<laughs> ซิดเบ็ดนะ ภาษากลางเรียกว่าซิดเบ็ด
โอ้มันต้องเอาชิดเบ็ดตกเบ็ดเลย
อ๋อ นี่ครับผม ฝีมือการยิงปลาในวันนี้นะฮะ
กะโหลกะเลตรงนี้
ปลาใหญ่ก็ไม่มีนะครับ มีแต่ปลากา
3 ชั่วโมงวะ
บรรยากาศของค่ำคืนนี้ อันนี้จะเป็นโซ่ที่ใช้ถ่วงน้ำหนักคนนะครับผม เพื่อที่จะ ไม่ให้ตัวลอยขึ้นมาจากน้ำนะผม หนักก็ประมาณ4โล นี่ก็จะเป็นหน้ากาก สำหรับดำปลานะผม ดำน้ำหาปลานะ
มันเข้ากับแผ่นหลัง
อยู่เด้อ
โอ้ เสืองูในกระติกก็มี โอ้ ปลาไปซัง ปลาบูบ่
นี่ใช่ปะ อยู่ติดอยู่เหรอ
บนถึงมือนั่นก็ได้ดอก ไปกันมาเอาไปก็ได้ดอก
<laughs>
ทางนี้ทางงูอยู่ได้คำมันถือนี่เนาะในราคา
บ่ต้องปิดเนาะ
มานะครับตอนนี้เราก็จะทำการ
เขาบอกว่า
เอ๊ะอย่างเกาะ
เช่
เดี๋ยวเมนูนี้ผมจะพากินชื่อไม่วะ เขาเรียกว่าชื่อนามิป่า
<laughs>
ซาซิมิ
ซาชิมิโอ้ชื่อนามินะมันเป็นขืน
อ๋อซาซิมิ
ชื่อนามิ
ซาซิมิ
อันแบบเขากินดิบนะ
อ๋อแบบกินดิบเขาเรียกกัน
โอ้เออนั่นเนาะ
ซอยจุวะ
โอ้ซอยจุมันเป็นเนื้อมันน่าจะเป็น
ซาซิมิ
ซาซิมิโบจักก็เป็น
คือภาษาญี่ปุ่นนะ
คล้ายๆกับสึนามิอะไรนี่
อ๋อ
สึนามิมันเป็นคืนเว้ย
อันทางเนฟิต200นั่นนะเขาหลอกอะไรหลอกให้เขาโอนเงินไปก่อนแล้วเขาก็บ่ส่งของ
แป๊บ
เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มมันมีหมู่นะ
แป๊บ มาลองชิมเมนูนี้ให้อัน
ปองของกวางคีมันนะ
มันหยังวะ เขาเอิ้นอย่างไรอัน
เว้าไปกินได้นี่น่ะ
แบบผู้ติดตามมัน
ปลาดิบเนาะ
เฮานะ
กินได้แล้วปลาดิบมันเป็นหยัง
เจ้ายังยางน้ำหลังคอยได้
บ่
ปลานิ่นนี่กินดิบได้จ้ะ
บ่ได้บ่ได้
ได้เลย
นี่
ได้เลยเนาะตัวใหญ่เอเฮงเอ็ดคักนะหมูอัน
มาลองชิมมันอันนี้ให้เบิ่งอัน
โอ้ยก็เอาชีมันเนาะ
อ๋อ
แฟนเพจอันพานหมี่เบิ่งดูฮะ
อืม
ลองดู
เอาขี้มัน
เอาขี้ไปให้กิน
มันเอ๊ะเลย
โอ้กินเนื้อก็ได้บ่ต้องกินขี้
เนื้อนี่
โอ้ยเอาละ
อืม
เดี๋ยวรู้ดีมาจำนะ
คำเบิ่งในร้านเพื่อนจิตมันโว้มัน7-800บ่ได้ถังอันนั้นเนาะ
เออราคามันถูกเกิน200นั้นมันเขาโลก
เอ้ย ลงไปในน้ำนี่เฮาเห็นหยังอยู่บ่นอกจากป่านี่แบบสิ่งลี้ลับนะขอสักที่ถาม
บ่มี
บ่มี
มีหยัง
บ่มีบ่แล้วอันผู้เฒ่าเลี้ยงคงเลี้ยงควายเขาคือเห็น เวลาฝนตกจังซี่นะ
เขาลอก
โอ้เขาหลอกมันบ่
คนมาเลี้ยงงูเลี้ยงควายเขาหลอกคนว่าเห็นเป็น นางเงือกเป็นพญานาคเลยที่จริงมันบ่ได้แม่น
อืม
ปลาใหญ่
อืม
อ๋อ
มันเป็นกุศโลบายของผู้เฒ่า
กุศโลบายของผู้เฒ่า
โอ
บ่อยากให้เด็ก้น้อยมาเล่นน้ำยานน้ำมะ
แบบเพิ่น
อืมย้านตกน้ำตาย
เออเด็กน้อยเขาบ่อยากให้มาใกล้ยามนี้นั่น
ย้านเด็กน้อยจมน้ำ
โอ้สิแม่นซะ
มันน้ำโหยน้ำโหยแห้ง
ก็เลยหลอกว่า มีนางเงือกขึ้นมาลอยน้ำว่ายน้ำเล่นเลย เด็กน้อยก็ย้านเลย
อืม
บ่เห็นบ่ตอนเป็นคาเป็ดคาไก่ตอนเฮายังน้อย
เออ
เอ้ยเด็กน้อยว่ะอย่าไปกินได้อันเต้ากับไตนั่นน่ะ มันสิ
อืม
มันดื้อมันดาน
ดื้อมันสิด้านว่ะ
อ๋อมันสะดือมันไตด้าน
เออกินหน้าแข็งมันผีมันยังมั่นแข็งคือละตายกระดูกมันเนาะงวกไปเท่าใดมุมก็เลยปิ้งตับเพิ่นน่ะ
อืม โอ้
เอ้ยกูมื้อนี้ไปตลาดเบิ่งมึงสิซื้อตีนมันน่ะ
บ่ซื้อแล้วเนาะเอาก็ซื้อตับ
ซื้อปิ้งตับนอนกินเนาะมอง ยำตอยตอยอยู่ เจ็บก็อย่างนึง
โอ้เป็นกุศโลบายของผู้เฒ่านี่เองบ่จะให้เด็กน้อยมาเล่นน้ำ
เอ อบ่อยากให้เด็กน้อยมาเล่นน้ำยันตกน้ำ
อื ม
จมน้ำ
ชาดำบ่ได้ใช่บ่ อีกอย่างคือจะเป็นป่าหมดแล้ว
เห็นแตะก้อนหินนั่นแหล้ววัตถุโบราณเนาะ
เอาอันเฮาเห็นอัน
มันอยู่หึง
ช่วงก่อนน่ะเห็นเหมือนเป็นมันหม้อดินเด้อยู่โน่นกลางนี่นะ เป็นกาบหนึ่ง
คกธรรมดานี่เลย
อ๋อคกธรรมดาที่เขามาเอ็ดไฮเอ็ดโซนตะกี้บ่
เอ้ากับผู้ยาผู้ยาไอ้ตะกี้นี่
มาเลี้ยงควายยามแลงนะ
มันเตะ
อ๋อ
มาเลี้ยงงูเลี้ยงควายยามแลงมันก็แตะ
อันแม่ซาซิมิปลานี่นะ
โอ้ย
แดงจะร้ายจังซี่
ใจบ่ถึงเลย
ใจไม่ถึงห้ามดูนะฮะ <laughs> ซาซิมิปลาเพิ่นนะ
เอ็งงอบพอโลไอ้ถูกเจ้าก็ดี
สมมุติ
สมมติ มีคำว่าสมมุติอีก
ว่าหมุมก็มาหมด3ตัวนี่
อืม
ที่เหลือนี่น่าสิแหลนเนาะ น่าสิบ่ยืนเบิ่งนะ เดี๋ยวผมไปล้างน้ำเนาะ มันเปื้อนเนาะ
บ่สิคิดอะไร
เพิ่นสิคิดแนวใดนะต่อเป็นขี้โตเฮายังน้อย
เนาะเฮ้ยมันหูจักแล้ว
มันรู้แล้ว <laughs> เนาะ
มันใหญ่แล้วมันใหญ่แล้วเด้อ
มันใหญ่แล้ว มักอันนี้มันใหญ่แล้วมันรู้เว้ยล่ะ โตเล็กน้อยอยู่เนาะ
ตัวเด็กน้อยบ่อยากเฮอเด็กน้อยกิน
ช่วยถูกอัน
เตอไก่บ่
นั้นเนาะ
ฮะ
คุณรู้ดีเนาะ
ผี
โอ้ยดีแล้วอย่างน้อยโอ้จุกินได้มันดื้อมันดอนได้เหรอวะ
แล้วก็กินอีหลีได้เล็กน้อยนะเนาะเฮนว่าซั่น
ก็บ่ได้กินแล้วอันตับไก่อันเตอไก่ก็ดี
เฮนหน้าเขงเลย
โอ้โหโลยิ้มเปยหุ่มหมอม
อันนี้มันเนาะมันสีนมาแต่ไส
นาเคง
ตัดเค้งร้อนๆ
เอามาทาปิงนี่
เอานึกว่าสิซาซิมิปลาซั่นดอก
โอ้ยบ่เป็นซาซิมิได้แบบนี้
โอ
รส้ดี
ตัว ผู้ขูลงพื้นเบิดห่อบักใหญ่ๆ นี่ อ่ะปะ
ดูดีแล้วดูดีแล้ว
ไก่พี่
โอ้ย
ไม่ใช่เอาไม้ ต้องมองผ้าเลยไม้นั่นนะ โอ้ซาผมเตียงไว้
เอาผ่าหัวกับบริผ่ามือ อ๋อล้มแล้วล้มแล้ว
ถึงแต่จับ
ล้มแล้วได้มือทางนี้มาจับไว้
เอาสิ นี่ เดี๋ยว นี่ เพนผมนะ
คืนนี้นะกูคูณนะเนาะ
ยามบ่สูง
มาผมกินข้าวด้วยกันฮะหลังจากที่ ปิ้งปลาสุกแล้วนะ
เชฟเลย
เอาแจ่วหัวร้อนคือบ่มาซะ
เจียวมันบ่ได้ดำมาก
เป็นกระเพาะ
เฮากินปิ้งปลาเข้าไปแล้วก็จะมื้อกินแก้วน้ำหลังเดิน
เป็นกระเพาะ ปรับกับบอลเล็กก็แซ่บเลย
โมเมนต์บ่เผ็ดนะ
แซ่บแล้วมี
โอ้ย
มี
ดูคักกันเนาะ
เอาแม่
อีทำได้คอนเทนต์มันนะ
มันอร่อยเลย
แซ่บแล้วมื้อนี้
คล้ายๆกับเฮามานั่งกินในธรรมชาตินะลองเบิ่งชมวิวไว้ วิวแบบน้ำทะเลคืน
น้องเลยพูด
น้ำทะเลคืนวะ
โอ้
ทะเลอีสาน
สวยงาม
อืม
มีเสียงกบเสียงเขียดฮ้องอยู่เด้
เมื่อไปถ่ายเล็กน้อยเล่นน้ำบ่มี
บ่ได้
ถ้านั่งกินอยู่ในเฮือนน่ะบ่ได้มีความสุขในนี้เลย
อันบ่แม่นบ่เมียน เมียสายให้ไปเอานะ
ด่าคือหยังนี่ด่าอะไรทึกน้อยเอาไปเอาน้ำมากินแน่แหละ
เอาเมียเจ้าเห็นได้นี่ FC ตัวยงได้นี่
บ่แม่นเมียกูดอกว่าเมียมัน
เอาบ่
เมียเมาพ้นใจ
โอ
โอ
มัน
้
้
อ๋อมีผู้อื่นไหม
เมียผู้อื่นเนาะโอ้
ว่าเมียผู้อื่นได้เมียบ่ได้นั่นเด้
บอกเมียเป็นอัน FC ตัวยงรถ
เปลี่ยนไว้ไปหยังเนาะ แต่มันเปลี่ยนไว้
กูว่ามันต้องนอนเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
คำมูนะมันก็เบิ่งได้
ยัง
เออเพื่อใช้เก่งง่ายอยู่ว่ะ
เนาะ
มือที่เขาไปอัน
มือน้อยวะ
ห้วยน้อยเนาะ
อืม
มันก็มีมันลงมาด้วยผัด
สิเดี๋ยว
ไอ้เช้า
ตึง
อร่อยเลย
แบบนี้
บุเซ่เมื่อไหร่5 ทุ่มยังได้กินข้าวแลง
นั่นแหละบ่เอาอัน บ่เอานั้นมาสู่พี่มนต์กินน้ำเลย
เนี่ย มาข่าวแล้วบ่ โอ้ลืมเลย
ถ้าได้มาข่าวจะบอกดีดลงน้ำกูบ่จักเนาะ
โอ้มันมีเกี่ยวหัวโรนเลยเว้ย
เมื่อจำกินน้ำหลัง
เนาะ
เมื่อตัวกินนี่แหละ มันบ่ขิวบ่กินเสื้อใบยูคานี่นะ
มันก็จะคิวๆแน่แล้ว
บ่คิวแล้วเนาะเฮาบ่ได้ปิ้งใช่เนาะมัน
บอกว่าเขามันหดเขาป่าหนๆนะคิว
เพียงแต่เฮาเอามาลองบ่ให้อาหารเฮาถึกดินเฉยๆ หมูแม่เอากินปิ้งปลาแล้วมาเด็ดใบยูคามากินน้ำอยู่โย่
ลองเบิ่งดูว่า
ให้เตะพลากให้ในกระโตก
จะหาซื้อโมงสามเลย
ตกไอ้มือโยนลงผลไป
อ๋อนี่เขาไม่ได้ไม่ได้เลย
ไปนะ
ปากกา
ได้ไหม
อิ่มแล้วก็มื้อละบาดนี้ สิอยู่นี่ก็อยู่นะ
นอนก็นอน
ได้ที่
พี่เฮงอยู่แต่พี่
ไฟเขาก็เห็นเนาะ ต้นไม้เนาะนี่
ของเฮาสิโอ้เฮอเบิด
เดี๋ยวผมโดนจะได้การแล้ว
กลับบ้านกันครับผมหลังจากที่ เราทำภารกิจเสร็จสิ้นวันนี้นะครับปลาก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะผมวันนี้ก็ไม่ได้เลยแหละ ได้ปลากาไม่ถึง10ตัวนะผมปกติต้องได้ปลานิลด้วยนะครับ